สวัสดีค่ะกรขวัญทองนะคะ ต้องกราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโลที่ได้ให้มาอยู่ณจุดแห่งนี้กราบนมัสการค่ะ ต้อง
เรียนครูสมาธิรุ่นอะไรครับ
รุ่น 45 ค่ะ ต้องขอบคุณคุณป้าออด้วยนะคะ ที่ให้มาในวันนี้ก็คือว่า เมื่อตอนปี 55 ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะ
เป็นมะเร็งที่ไหน
ที่มะเร็งที่รังไข่
โอ้ทางใคร
และตอนนั้นนะคะ ไปรักษาที่สถาบัน มะเร็งแห่งชาติ แล้วก่อนที่เราจะทำการรักษาเนี่ยต้องไปนอนที่สถาบันหนึ่งคืน เขาจะมีจิตอาสาคอยมาให้กำลังใจ แล้วก็เผอิญมี อาจจะเป็นรุ่นพี่หรืออะไรนะคะ ที่เขาเรียนครูสมาธิอยู่แล้ว จากนั้นหนูก็รักษาตัวเรื่อยมาจนถึง หายมาที่ตลาดเจอป้าออพอดีป้าออก็มาเรียนแล้ว
พระอคือ
ค่ะป้าละออ
พระอเราเนี่ยนะอ๋อ
ค่ะ คือตลาดรุ่น 45 ไปที่ตลาดคุณป้าบอกว่าไปเรียนวิครูสมาธิไหมวันนี้ก็มีหลักสูตรของ ออนไลน์ อาจารย์บอกว่าเรียนไหมอาจารย์ธีรพรบอกเรียนไหม เรียนก็ได้ค่ะมางี้ ก็เรียนไปแล้วก็ฝึกทุกวันทุกวัน เคยฝึกตั้งแต่ตอนอายุ 15 ปีนะคะ เป็นฝึกของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่จะสัวได้ผลค่ะ
ผลไหม
คือไม่เคยรู้อะไรสิ้น หลวงพ่อบอกว่าอ่ะนั่งขัดสมาธิและกำหนดพุทโธ
หลวงพ่อมาเองไหมตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นลูกศิษย์ค่ะแต่หนูเคยปฏิบัติที่นู่นมาแล้วค่ะ
อ๋อ ก็จะเป็นอาจารย์เล็กเลยอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ แล้วก็นั่งพอครั้งแรกที่มานั่งนี้กำหนดพุทโธพุทโธไปเรื่อย เหมือนมีรูปหลวงพ่อชินราชขนาดใหญ่อะ มาก็ ไม่สนใจแต่ว่า อยู่ดีๆไม่เคยเห็นเห็นได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ปฏิบัติมาเรื่อยมาเรื่อย
ผมเสริมนิดหนึ่งนะครับสำหรับวิชามโนมยิทธิของหลวงพ่อพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยไปฝึกนะครับ เคยไปฝึกอยู่ เรียกว่าหลายปีก่อนที่จะมาเรียนหลักสูตรครูสมาธิเนี่ยนะแต่เริ่มต้นเนี่ยเป็นศิษย์หลวงพ่อวิริยังมาก่อนทีนี้ความสงสัยอยากรู้ก็เลยไปเรียนรู้ การเรียน หรือการฝึกมโนมยิทธิเนี่ยนะฮะเขาจะมีครูฝึก
ใช่
นะครูฝึกจะเป็นคนนำถามเรา นะให้เราปล่อยวางจิตใจให้จิตเป็นสมาธิ แล้วก็ จะให้นึกถึงพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธเจ้าให้เราไปกราบท่านเขาก็จะถามว่าเห็นไหมเห็นไหม หลังจากนั้นก็จะพาไปเที่ยวสวรรค์บ้างส่วนไม่จะไปสวรรค์นรกไม่ค่อยไปแล้วก็จะถามว่าเห็นนั่นเห็นนี่ไหม บางทีให้ตอบตามความรู้สึกนะบางทีก็ยังไม่เห็นหรอก แต่รู้สึกว่าเห็นก็ให้ตอบไปอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าฝึกมโนมยิทธิมันก็เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับในการที่เราให้เชื่อเรื่องของนรกสวรรค์นะครับ ส่วนจะเป็นแค่ไหนสูงแค่ไหนอะไรยังไงนั้นเนี่ยผมว่าอยู่ที่แต่ละคนปฏิบัติกันไปนะครับแต่สุดท้ายของคำสอนนี่คือทำให้จิตมันสงบ จิตมันสงบมีพลัง ก็ได้มีโอกาสได้ฝึกก็ได้อธิบายเพิ่มเติมในส่วนนี้ของมโนมยิทธินะครับ แล้วเมื่อก่อนรับทำงานอะไรนะครับ
ทำงานที่ห้องสมุดศูนย์การทหารราบค่ะ
อ๋ออยู่ในค่ายทหาร
อยู่ก็เคยเจอแต่ตอนค่ายตอนติดต่อในค่าย
อ๋อ คล้ายเป็นบรรณารักษ์อะไรงั้นนะ
ค่ะ
อ๋อ อยู่ในห้องสมุด
ค่ะ
แล้วก็ อยู่มาจนกระทั่งเกษียณอายุราชการ
ค่ะ ค่ะ
เกษียณก็เกษียณในห้องสมุดนั่นแหละ
ค่ะ <laughs> เขาไม่ให้ไปไหน
อ๋อ
เคยไปเจอพี่เขาที่สถานปฏิบัติธรรมใกล้บ้านค่ะ
อ๋อก็คือเขาสนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว
เป็น เขาโอ้โหเขาก็ไปเขาไปทุกวันเลยใช่ไหมคะไปสวดมนต์ที่นั่นเขาจะเน้นสวดมนต์แล้วก็ไป
อืม
ทำอาหาร
เป็นแม่ครัว
ถามหน่อยตอนมาเรียนอาจาริยศาเนี่ย ตอนมาสอบก็เรียกสอบสอนเนาะตอนนั้นทำไมตื่นเต้นจังไม่เหมือนเดี๋ยวนี้วันนี้ไม่ตื่นเต้นเลยนะ ทำไมตื่นเต้นจังไปถ้าไม่เป็นเลยบางทีเหมือนกับนั่งร้องไห้เลยซ้ำ
เก่งชื่นชม
แบบว่าไงคะแบบ ความมุ่งมั่นว่าเราต้องให้ได้มันเหมือนกดดันอะ
มันกดดัน ตอนนี้ต้องชื่นชมเลยนะคุณแม่เขามาช่วยสถาบันทุกสัปดาห์เสาร์อาทิตย์มาต้องเจอเขา
เขา
อะไรช่วยได้ก็ช่วยแล้วแถมลงลายลงนั่นลงนี่ให้อีก
มาก็ลำบากนะคะที่แว้นมอไซค์มาตลอดเชื่อมั่นเลย
อยู่ตรงไหนนะบ้าน
อยู่ในค่ายค่ะ
อยู่ค่ายอะค่ะ
อ๋ออยู่ใน
ขี่มาเอง
แต่ก็
ค่าย
ค่ะไปสอบอาจารยศาก็ไปคนเดียว
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ ครูสมาธิที่จะไปสอบอาจาริยศาบ้างว่าต้องเตรียมตัวยังไง
อยากให้ทุกคนนะคะที่เรียน อาจาริยศา ได้มีโอกาส ไปเป็นอาจาริยศานะคะเพื่อเราเนี่ยตัวหนึ่งตัวเราสองก็คือว่าได้รับการอบรมมาแล้วนำวิชาความรู้และคำสั่งสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อเพื่อ ไปสืบสานต่อ ปณิธานที่พระอาจารย์หลวงพ่อตั้งไว้คือให้ในข้อ5คือสันติสุขของโลกค่ะ
โอ้สาธุ มีความแตกต่างกันยังไงครับระหว่างการเรียนหลักสูตรสมาธิเหมือนกันเนี่ย แต่เป็นคำสอนของหลวงพ่อเหมือนกันแต่เป็นครูสมาธิกับอาจาริยศาสมาธิเวลาอ่านหนังสือแล้วมันเหมือนกันไหม
เวลาอ่านหนังสือมันเหมือนกันแต่พอฟังหลวงพ่อแล้วมันต่างกัน
ต่างยังไงเนี่ยบางคนเขาว่านะเขาบอกหนังสือหลวงพ่อเนี่ยเหมือนกับอ่านไปครั้งแรกก็เข้าใจอย่างหนึ่งอ่านครั้งที่สองเข้าใจอย่างหนึ่งแล้วอาจารย์แวะเป็นยังไงเข้าใจยังไง
ก็คือว่าพออ่านไปปุ๊บเนี่ยเราตอนแรกก็งงๆก่อนพองงๆปุ๊บมองไปเปิดเทปฟังเทปก็ค่อยๆพิจารณาโอ้มันก็ เป็นไปตามนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็เคยฝึกมาแล้วบางทีมันก็เหมือนกับที่เราฝึกสมาธิอะไรเงี้ย เมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ไม่เคยรู้หรอกว่านั่งสมาธิเราเป็นแบบนี้เห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ยพอมาได้อ่านในหนังสือปุ๊บอ๋อแล้วมาฟังคำหลวงพ่อปุ๊บอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะอย่างที่เราปฏิบัติมา ทุกอย่างเลยมันก็คือคำสั่งสอนที่พระอาจารย์หลวงพ่อซึ่งจะขอแนะนำว่าคนที่ไม่เคยฝึกสมาธิตามวัดต่างๆนะคะพอไปฝึกสมาธิแล้วเกิดปัญหาบางทีแก้ปัญหานี้ไม่ได้ทำให้เกิดอาการต่างๆที่บอกว่าทำไมคนที่นั่งสมาธิและเกิดการบ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะทุกคนไม่รู้ขั้นตอนในการฝึกสมาธิค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้คนทุกคนเนี่ยนะคะมาเรียนหลักสูตรครูสมาธิทั่วประเทศที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้ จัดไว้นะคะอยากให้ทุกคนได้มาเรียนค่ะปฏิบัติในทางที่ถูกที่ต้องและรู้หลักการในการปฏิบัติสมาธิอย่างถูกวิธีค่ะ
โอ้สาธุโอ้โหเก่งแล้วเนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับตอนเป็นอาจารย์อยู่เนี่ยนะอาจารย์วิชัยคงจำได้นะตอนสอบสอนนี่เขาแทบจะร้องไห้เลยนะ
ร้องเลยแหละ
ร้องเลยนะ
ร้องเลยแหละ
เป็นลมอีกต่างหาก